ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลโคกปง อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เที่ยว อีกหนึ่งสถานที่จุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของอำเภอวิเชียรบุรีนะครับพี่น้อง และยังเป็นหนึ่งในห้าที่เที่ยวของตำบลโคกปง ช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าฝน ผมก็พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศหน้าฝน บนหลังเขื่อน สันเขื่อน สันอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยเป็นหนึ่งในพระราชดำริโครงการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม หลากหลายความบันเทิง หลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel วีรัตน์ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลโคกปง อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดที่เที่ยวของพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอวิเชียรและอำเภอใกล้เคียง มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเบิงน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งว่ามีน้อยมีมากขนาดไหน หลังจากที่ฝนตกหนักๆ มาหลายวันนะครับ ตามผมไปเบิ่งเลยนะครับ ว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งจะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งไปชมกัน ครับพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน ตอนเนี้ยผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยว มาเดินเล่นที่อ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยอยู่ที่ตำบลโคกปง อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ สร้างขึ้นเพื่อตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ พี่น้องชาว AFC เฮาก็มาเบิ่งกันว่า หลังจากที่ฝนตกมาหลายวัน ว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งจะเยอะขนาดไหนนะครับ พี่น้องชาว AFC อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยยังเป็นหนึ่งจุดแลนด์มาร์ค จุดที่เที่ยวที่สำคัญของคนอำเภอวิเชียร และประชาชนพี่น้องคนอำเภอวิเชียรและคนอำเภอใกล้เคียงนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่คือหนึ่งโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำและใช้ในการเกษตรยามหน้าแล้งนะครับ พี่น้องชาว AFC สร้างขึ้นเพื่อบรรเทาทุกขภัยยามหน้าฝน และบรรเทาภัยแล้งยามหน้าแล้งนะครับ พี่น้องชาว AFC ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ช่วงเดือนมีนาเมษา ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว มาเล่นน้ำใต้อ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง มีที่เที่ยวนะครับ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับ พี่น้องชาว AFC หลังจากที่ฝนตกลงมา เมื่อวานนี้ฝนตกใหญ่นะครับ พี่น้องชาว AFC ก็น้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ น้ำก็ลงมาหลายแล้ว แต่ยังบ่เต็มอ่าง เพิ่งครึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง จุดน่าเที่ยวของอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC มาเดินเล่นเดินเบิงบรรยากาศยามเช้าของอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่เป็นหนึ่งในห้าจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของตำบลโคกปงนะครับ พี่น้องชาว AFC เนี่ยตอนเช้าก็สามารถเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นได้ ตอนเย็นก็สามารถเบิ่งพระอาทิตย์ตกได้นะครับ ตอนเช้าก็สามารถเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นหน้าอ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง ตอนเย็นก็สามารถเบิ่งพระอาทิตย์ตกที่หลังอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งนะครับ พี่น้องชาว AFC อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยอยู่ท่ามกลางหุบเขา มีหุบเขาล้อมรอบนะครับ พี่น้อง มีป่าไม้ที่เขียวขจีนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่เป็นหนึ่งโครงการพระราชดำริของจังหวัดเพชรบูรณ์ และเป็นอ่างเก็บน้ำ น่าจะเป็น ตอนนี้น่าจะมีที่เดียวนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งน่าจะมีที่เดียวของอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ พี่น้องชาว AFC ข้างหน้าก็เป็นภูเขานะครับ รับน้ำมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ ช่วงหมู่บ้านซับโซ่ไหลลงมานะครับ มาวังตะพาบลงมานี่นะครับ พี่น้องชาว AFC แล้วก็ไหลลงไปคลองห้วยเล็ง ไปบรรจบที่ เหมือนน้ำท่วมฟ้าบ่ครับ พี่น้อง ฝั่งพุ้นก็จะเป็นภูเขา แล้วก็จะเหมือนน้ำท่วมฟ้านะครับ พี่น้อง ฟ้าคว่ำน้ำนะครับ พี่น้องก็จะเบิ่งจอดๆ เห็นภูเขานะครับ แล้วก็ท้องฟ้าสวยงามบ่ครับ พี่น้องชาว AFC อย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังว่า เนี่ยเป็นโครงการพระราชดำริอีกโครงการหนึ่งนะครับ ตอนเย็นก็จะมีนักท่องเที่ยวประชาชนนะครับ มาเที่ยวกันที่อ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง ก็จะมานั่งเล่นเปิดเพลงเล่นกันที่นี่นะครับ ตรงเนี้ยก็เป็น ช่วงเนี้ยก็จะเป็นหน้าเขื่อนนะครับ พี่น้องชาว AFC ท้ายคลิปผมก็จะพาพี่น้องเดินกลับ เดินเบิ่งหลังเขื่อนนะครับ พี่น้องชาว AFC ก็เนี้ยอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ พี่น้องชาว AFC เบิ่ง นี่ก็เป็นภูเขาล้อมรอบ อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยอยู่ท่ามกลางภูเขานะครับ พี่น้อง ที่กะฟ้าความน้ำก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ มาเดินเล่นบรรยากาศยามเช้า หลังจากฝนตกลงมาเมื่อคืนนี้นะครับ ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเบิ่งอ่างเก็บน้ำว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ย น้ำมีขนาดไหนแล้ว หลังจากที่เราเคยมากันแล้ว บ่ว่าจะเป็นเดือนเมษา เดือนพฤษภานะครับ ก็นี่เป็นครั้งหนึ่งที่ผมพาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวมาเดินเล่นเบิ่งธรรมชาติของอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งว่า หลังจากที่เดือนแล้งเข้าสู่เดือนฝน ว่าป่าแถวภูเขาแถวอ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง มันจะมีความสวยงามขนาดไหน ก็ขึ้นเขียวขจีนะครับ พี่น้องชาว AFC หลังเขื่อนก็เป็นภูเขาที่ระบายน้ำลงไปให้พี่น้องเกษตรกรทำไร่ทำนากันนะครับ ใต้เขื่อนก็สามารถทำไร่ทำนาได้กันทั้งปีนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยว อีกหนึ่งสถานที่สำคัญของพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ พี่น้องชาวอำเภอวิเชียรของเฮานะครับ พี่น้องชาว AFC ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เที่ยว อีกหนึ่งสถานที่จุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของอำเภอวิเชียรบุรีนะครับพี่น้อง และยังเป็นหนึ่งในห้าที่เที่ยวของตำบลโคกปรง ช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าฝน ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้าฝน บนหลังเขื่อน สันเขื่อน สันอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยเป็นหนึ่งในพระราชดำริโครงการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ พาพี่น้องชาว AFC เดินเบิ่งหน้าเขื่อนแล้ว ท้ายคลิปเนี้ยผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC เดินเบิงหลังเขื่อนนะครับ พี่น้อง หลังเขื่อนเนี่ยเป็นป่าไม้ที่ขึ้นที่สวยงามนะครับ พี่น้องชาว AFC อย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาต้นคลิปว่า อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยอยู่ที่ตำบลโคกปง อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นหนึ่งที่เที่ยวของอำเภอวิเชียร ซึ่งมีประชาชนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนา เมษา พฤษภา ทางอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งก็จะได้เปิดปล่อยน้ำให้นักท่องเที่ยวมาเล่นใต้เขื่อนกัน เปิดเป็นวิกฤตชุมชนนะครับ พี่น้องชาว AFC เพื่อให้พี่น้องชาวบ้านมาขายของ เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง เป็นที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับ ซึ่งเปิดได้ประมาณ 3-4 ปีนะครับ ผมก็ได้มาเที่ยว 2 ปีนะครับ ซึ่งก็มีความหลากหลายความสนุกนะครับ มีของขายของกิน มาจับจ่อยใช้กันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เปิดที่ท่องเที่ยวหน้าแล้งมาเล่นน้ำคลายร้อนนะครับ พี่น้องชาว AFC จุดเนี้ยก็เป็นจุดระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งนะครับ ก็จะระบายเรื่อยๆ เพื่อไปให้พี่น้องที่อยู่ใต้เขื่อนทำนา ทำเกษตรกรกันนะครับ ที่แถวเนี้ยก็ทำนากันได้ทั้งปี สามครั้งต่อปีนะครับ คลองก็จะไหลลงไปถึงแม่น้ำป่าสักนะครับ จะผ่านตำบลโคกปงลงไปนะครับ ผ่านหมู่บ้านลงไปเป็นซับอีลุ่ม โคกปง ลงไปนะครับ จนถึงแม่น้ำป่าสักนะครับ พี่น้องชาว AFC ซึ่งของห้วยเล็งเนี่ย ต้นกำเนิดนะก็จะเกิดกำเนิดมาจากเหววังทอนะครับ แล้วก็แยกเป็นหลายๆ สาย เกิดมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ น้ำน่าจะออกมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ ไหลมาจากน้ำอ้อมซับโซ่ ไหลลงมาผ่านหมู่บ้านวังตะพาบ เข้ามายังอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งนะครับ ปีนี้ฝนตกลงมาแด่แล้ว แต่น้ำก็ยังบ่เต็มเขื่อนนะครับ พี่น้องชาว AFC ฝนตกหลายนะครับ แต่น้ำในเขื่อนก็ยังบ่เต็มที่ น่าจะอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งของเขื่อนนะครับ พี่น้อง ครึ่งหนึ่งของอ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง ผมก็จะพาพี่น้องเดินเล่นเดินเที่ยวบรรยากาศหลังเขื่อนนะครับ เมื่อต้นคลิปเนี่ย ผมก็พาพี่น้องชาว AFC เบิ่งหน้าเขื่อนไปแล้ว หลังเขื่อนก็จะเป็นป่าไม้ภูเขาที่สวยงามเขียวขจีนะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนเย็นก็มีนักท่องเที่ยวประชาชนนะครับ ขึ้นมาเที่ยวมาเบิ่งความสวยงามของพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตกก็จะตกหลังเขื่อนนะครับ ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นก็จะขึ้นหน้าเขื่อน มื้อนี้ผมมาบ่ทัน แต่ก็ยังอยู่ในช่วงบรรยากาศเช้าๆ นะครับ 9 โมงครึ่ง 10 โมงนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่คือป่าไม้ที่อยู่รอบๆ อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ย เป็นโครงการตามพระราชดำรินะครับ เพื่อบรรเทาทุกขภัย บรรเทาแล้งนะครับ พี่น้องชาว AFC หน้าน้ำก็บรรเทากักเก็บน้ำบ่ให้ไหลเอ่อเข้าไปท่วมในตัวเมือง ในตัวอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ พี่น้องชาว AFC หน้าฝน เอ้ย หน้าแล้งก็บรรเทาภัยแล้ง ปล่อยน้ำให้เกษตรกรนักท่องเที่ยว เอ้ย ปล่อยให้เกษตรกรทำนานะครับ เพื่อสร้างรายได้หาเลี้ยงครอบครัว นี่คือเป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการที่สร้างขึ้นในอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ และก็ยังเป็นที่เที่ยวจุดแลนด์มาร์คที่ใหม่ของอำเภอวิเชียรของตำบลโคกปง ในตำบลโคกปงเนี่ยมีที่เที่ยวอยู่นำกันห้าที่นะครับ มีบ่อน้ำเดือดนะครับ สุสานหอย 15 ล้านปี จุดชมวิวเขาผา วัดป่าเขาผา บ้านวังเตียนนะครับ พี่น้องชาว AFC แล้วก็มีสุสานหินโบราณ 15 ล้านปีนะครับ พี่น้องชาว สุสานหินโบราณ หินภูเขาลาวาระเบิดนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่ก็เป็นจุดเที่ยวแหล่งใหม่ แหล่งล่าสุดสุดท้ายของตำบลโคกปงนะครับ บางคนก็ว่าอยู่ในเขตตำบลยางสาวนะครับ เพราะทางเข้ามาเป็นหมู่บ้านสวนยางใหญ่ ถ้าเข้าฝั่งนี้ก็เป็นซับอีลุ่มนะครับ เข้าได้สองเส้น ถ้าเข้าฝั่งสปริงเวย์ก็จะเป็นซับอีลุ่มนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ มาน้ำเดือด ทางเข้าหมู่บ้านวังตะพาบนะครับ พี่น้องชาว AFC คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมาก ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเดินเล่น มาเดินเที่ยว มาเบิ่งน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกหนึ่งที่ของตำบลโคกปงนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งอยู่ที่ตำบลโคกปง อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญของคนวิเชียร ซึ่งมีพี่น้องประชาชนชาววิเชียรและอำเภอใกล้เคียงมาเที่ยวกันนะครับ พี่น้องชาว AFC อ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเนี่ยสร้างขึ้นตามพระราชนโยบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิง พี่น้องชมกันอีกนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ บายบาย ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ